ยานะคะ ยาสำหรับเด็กๆนะคะ คุณหมอคะมีผลดีแล้วก็มีผลเสียยังไงบ้างคะ เด็กๆจะต้องทานไปตลอดไหมคะ อันนี้ผู้ปกครองจะเป็นกังวลมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ก็สำหรับยานะคะ การรักษาของกลุ่มพูดช้าหรือว่ากลุ่มออทิสติกอะไรเนี่ย ก็ การรักษาหลักเลยจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการนะคะ ยาเนี่ยก็จะเหมาะกับบางคน
ค่ะ
เนาะ ถ้าบางคนที่คุณหมอดูแล้วว่าถ้า จะพิจารณาอย่างนี้ว่า ผลประโยชน์ที่จะได้มากกว่าผลข้างเคียง คุณหมอจะพิจารณาให้ นะคะ ฉะนั้นเด็กทุกคนไม่จำเป็นต้องทานยา เพราะว่ามีหลายๆเคสเลยว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้ก็บอกว่าเป็นเหมือนกัน แต่บางเคสนั้นได้ทานยา ทำไมลูกหนูไม่ได้ทานยา แบบนี้ก็มาถามเหมือนกัน
อืม
ฉันต้องเข้าใจก่อนว่าจะไม่จำเป็นต้องได้รับการกินยาทุกคน ก็จะพิจารณาเป็นเคสเคสไป
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเคสไหนคุณหมอพิจารณาแล้วว่าน่าจะต้องทาน ก็อยากจะให้ทานต่อเนื่อง เพราะว่าคุณหมอน่าจะประเมินแล้วแหละว่า ผลที่ได้จากการทานยาผลประโยชน์นะคะ ผลดีอ่ะน่าจะมากกว่าผลเสีย
ค่ะ
ซึ่งผลเสียมีอยู่แล้ว ผลเสียก็คือผลข้างเคียง กลุ่มยาที่เราใช้กันเป็นประจำนะคะ ใน กลุ่มสมาธิสั้นออทิสติกเนี่ยก็จะเป็นยา กลุ่ม เรียกว่า ริสเพอริดอล แล้วก็เมทิล
ค่ะ
ฟิเนต เป็นยาที่ช่วยปรับสมองนะคะ ตัวหนึ่งก็คือปรับสารสื่อประสาทในสมอง อีกตัวหนึ่งก็คือปรับสารเคมีในสมองนั่นแหละค่ะ ก็คือจะทำให้โดยรวมก็คือเรื่องของนิ่งขึ้น
ค่ะ
อารมณ์คุมอารมณ์คุมตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ คราวนี้ถามว่าจะกินไปนานแค่ไหน ก็คงต้องดูตามพัฒนาการของน้องแล้วก็อาการของน้อง โดยปกติเนี่ยสมองของเด็กโตขึ้นโตขึ้นก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นตามวัยด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเรากินยาแล้วเรา ปรับพฤติกรรมกระตุ้นพัฒนาการไปด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะดีเยอะดีเยอะหมายความว่าโอกาสที่จะหยุดยาได้เร็ว หรือว่าลดยาได้เยอะก็จะมีมากกว่า เคสที่กินแต่ยาแล้วไม่ค่อยได้ กระตุ้นพัฒนาการนะคะ
ค่ะ
ก็คือหลักๆสรุปว่ายังไงก็ยังต้องกระตุ้นพัฒนาการ แต่ว่าการกินยาเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราฝึกลูกได้ง่ายขึ้น ค่ะ